สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม หายกันไปพักนึงเลยนะครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เสียงก็ยังไม่ค่อยหายดีนะครับพอดีไซนัสถามหาอีกแล้วนะ เลยทำให้ไม่มีเสียงเลยไม่รู้เลยไม่สามารถมาทำคลิปได้นะครับผม อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็เลย พยายามมาทำนะครับโอเค หากใครเข้ามาแล้วไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อที่ว่า ปั๊มติ๊ก สาเหตุที่ปั๊มติ๊กพังกันนะครับผมเกิดจากอะไรบ้างนะครับผมและอาการ ถ้าปั๊มติ๊กเสียอาการจะเป็นยังไงนะครับ พอดีผมเล่าเหตุการณ์ก่อนครับพอดีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พอดีจะไปขับรถเล่นกันกับทางน้องๆทางทีมนะครับผม และเกิดมีคันหนึ่ง <laughs> อยู่ๆก็พูดมาในบลูทูธนะครับว่าอยู่ๆรถเร่งไม่ขึ้น แล้วก็ดับไปนะครับผมแล้วพยายามสตาร์ทรอบนึงก็ยังสตาร์ทติดแต่พอสักพักนึงดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะ แต่สาเหตุที่เจอตอนยกถังขึ้นมาดูและปลดสายน้ำมันออกคือน้ำมันไม่ยอมหยุดนะครับผม น้ำมันไหลไปเลยเหมือนไหลออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าปั๊มติ๊กมีปัญหาแน่นอนเพราะมันไม่ยอมหยุดการไหลของน้ำมันนะครับ ทีนี้ผมจะมาเล่า สาเหตุก่อน สาเหตุที่ปั๊มติ๊กมักจะพังกัน 1. เติมน้ำมันผิดชนิดแบบว่าที่รถของเราไม่รองรับนะครับผมหรือว่าไม่แนะนำอะไรอย่างนี้นะ เพราะอย่าง เจ้า750เนี่ยเป็นไปได้ให้เติมแค่95นะครับผม ถ้าหากเติม E20 หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้ ปั๊มติ๊กกรองปั๊มติ๊กค่อนข้างที่จะตันเร็วหรือว่าสกปรกไวนะครับ อันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะ แล้วก็สาเหตุที่หลักๆสุดๆเลยคือ การปล่อยน้ำมัน หมดถังบ่อยหรือว่าก้นถังมากเกินไปหรือที่เราเห็นว่ามันกระพริบอะครับผม ปล่อยน้ำมันกระพริบแล้วก็ยังขับมันทั้งๆที่มันกระพริบอยู่อย่างนั้นนะครับผมอารมณ์ว่าแบบฉันรู้จักรถฉันดีอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งหลักของปั๊มติ๊กเนี่ยมันก็จะทำการดูดน้ำมันเข้าไปหล่อเลี้ยงในเครื่องไปที่หัวฉีดนะครับ ดูดน้ำมันไปที่หัวฉีดจะมีมอเตอร์มีตัวพวกคุมแรงดันอะไรพวกนี้นะ วาล์วแรงดันมันก็จะจ่ายน้ำมันเข้าไปหัวฉีดหัวฉีดก็ส่งต่อไปยังเครื่องยนต์นะครับผมเพื่อทำการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ไปนะเผาไหม้ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติชอบแบบขับน้ำมันก้นถังบ่อยๆปล่อยน้ำมันกระพริบบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผม จากที่มันจะดูดน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะดูดอากาศเข้าไปด้วย พอมันดูดอากาศเข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนน้ำมันมันไม่เต็มร้อยครับผมพวกแรงดันข้างในอะไรข้างในมันก็จะ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพและอะไหล่ภายในปั๊มติ๊กอะมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงนะครับผม อธิบายง่ายๆอย่าง รถ750เขามีติ๊กเกอร์แปะไว้เลยนะให้เติมแค่95นะครับผมเติม E20 ต่อให้แฟต E20 มาหรืออะไรมานะครับผมแต่เราอย่าลืมนะว่า อะไหล่ภายในทั้งหมดของทั้งคันเนี่ยมันสำหรับ95นะครับ ยางโอลิงก็จะไม่รองรับนะก็จะขาดได้นะครับผม เสียงหาย เอาง่ายๆในตัวปั๊มติ๊กมันก็จะเกิดการเสียหายนะครับผมแล้วพอปั๊มติ๊กเสียหายเนี่ยมันก็จะเกิดการจ่ายน้ำมันที่ผิดปกติหรือจ่ายน้ำมันที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของเครื่องยนต์ที่จะจ่ายนะครับก็เลยทำให้ เสียแล้วก็ทำให้รถเกิดอาการคืออาการที่จะเห็นเลยคือ สตาร์ทติดยากรถเร่งไม่ขึ้น รอบตกนะครับผม กินน้ำมันมากแบบผิดปกติปกติเลยเพราะน้ำมันมันไหลโจกลงไปเลยนะครับผม วิธีการป้องกันง่ายๆที่จะยืดอายุการใช้งานให้มันได้นานที่สุดนะอย่าปล่อยน้ำมันก้นถังบ่อยอย่าปล่อยน้ำมันกระพริบบ่อยนะครับผม อย่างส่วนตัวผมเองเหลือประมาณ2ขีดเนี่ยผมก็จะไปเติมละผมจะไม่ปล่อยให้มันหมดนะครับ จะไม่ปล่อยให้มันเกลี้ยง เพราะว่ามันค่อนข้างไม่ดีต่อรถเราเองนะ เพราะเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาถ้าแบบน้ำมันก้นถังขับแล้วเราจะรู้สึกร้อนๆที่ถังร้อนๆที่ขาที่เราหนีบถังนะครับผม แต่พอเราเติมน้ำมันเข้าไปพอเวลามันเต็มถังเราจะรู้สึกว่ามันไม่ร้อนขนาดนั้นนะ อันเนี้ยคืออยากให้มาเป็นอุทาหรณ์นะเพราะเนี่ยตอนเกิดเหตุอะเกิดตอนขึ้นสะพานสูงด้วยนะ ดีนะครับผมว่ายังมีคันตามหลังช่วยยันอยู่นะ ช่วยยันลงมานะครับเพราะตอนนั้นผมไม่ได้เห็นนะผมอยู่ข้างหน้านะครับน้องก็อยู่ข้างหลังนะ แต่ก็ช่วยกันยันลงมานะครับแล้วก็ไปจอดอยู่ปั๊มกันตั้งแต่บ่ายโมงถึง 5-6 โมงเลยนะ สุดท้ายก็ต้องสไลด์กลับนะครับเพราะอุปกรณ์ไม่มีทำอะไรไม่ได้เลย ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมว่า อย่าขับน้ำมัน ก้นถังบ่อยอย่าปล่อยให้มันไฟโชว์บ่อยๆนะครับ หรืออย่าขับจนน้ำมันหมดจนต้องเข็นอะไรบ่อยๆนะเพราะว่า ปั๊มติ๊กมันจะมีปัญหาแล้ว ปั๊มติ๊กราคาไม่ถูกนะอย่างของเจ้า750 10,000 กว่าบาทของ R6 ก็10,000 กว่าบาทนะครับ ก็เลยอยากจะให้ เติมน้ำมันที่ได้มาตรฐาน กับเครื่องยนต์ของเรากับรถของเรานะครับอย่าไปเห็นว่าแบบเอ้ยประหยัดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะ เพราะผมมองว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย อย่างเงี้ยอ่ะประหยัดน้ำมันเติมอย่างอื่นหรือว่าแบบ เติมมาแล้วอยู่ๆอ่ะอันนี้มันเสียขึ้นมากลายเป็นว่าแบบโอ้โหเสียเป็นหมื่นเลย ยิ่งถ้าเติมน้ำมันดีๆไปแบบเติมให้ เกินครึ่งถังตลอดเวลาอาจจะยังไม่เสียเท่านี้ก็ได้นะ อ่ะอันนี้ผมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนด้วยนะครับผม ไม่อยากเสียค่าปั๊มติ๊กอย่าปล่อยน้ำมันก้นถังบ่อย นะครับผม โอเคนะ <laughs> อันนี้หวังดีนะครับผม รถจะได้ใช้งานไปได้นานๆนี่มีปัญหานะครับ เพราะเนี่ยข้อเสียของซูเลยที่ผมบอกไม่มีอะไรนะ แล้วอีกไม่นานจะกำลังจะมีทริปนะครับผมที่ผมจัดขึ้นนะ และแน่นอนของไม่ทัน ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์นะว่าผมจะทำให้รถน้องใช้งานไปทันทริปได้ไหมนะครับผม โอเคยังไงวันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะเสียงผมไม่ไหวแล้วนะครับผมแต่ยังไงผมก็กลับมาลงคลิปให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through